นุ่มมาเรียงนอนนุ่มแมวเมียว นุ่มแมวเมียวนุ่มแมวเมียวนุ่มมาเรียงก็นุ่มแมวเมียว ปังกะสีชมพู
แมวเมียว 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 แมวแมวแมว แมว ลูกแมวเมียว แมวเมียว แมวเมียว แมว แมวแมว แมว ลูกแมวเมียว แมวเมียว
อ่ะสวัสดีค่ะด้วยลูก สวัสดีค่ะ อ่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากนะคะ ร้องมั่งไม่ร้องมั่งแต่ก็ยังดีกว่าไม่ร้องเลย
กระตามกระตั้งยิ้มหน่อย
อ่ะตบมือตบมือให้พี่แคนดี้หน่อย
กดไลค์กดไลค์กดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อน อ่ากดไลค์
โอเค